ช่อง ไลออน วัยรุ่น Free Fire นะครับผม วันนี้ผมมาอยู่กับ โอมท่าจีนนะครับหรือเพื่อนผมนั่นเองนะครับทุกคน วันนี้นะผมจะมาเล่นหมาป่าเดือด ดูเลยหัวไม่แตกครับแตกนะครับแตกเลย เจ็บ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 ตัวเจ็บ แตกสองแตกสอง ก็ คือผมเล่นกับน้องนะครับ โอมท่าจีนนะครับชื่อส่งชื่อมาได้นะครับทุกคน ก็วันนี้ผมมาทำคลิปแบบอัดเสียงครั้งแรกนะ ใช่โอมน้องโอมรัดผมนะครับ ก็วันนี้ผมมาครับ ไปเล่นบินกันทุกคน เอาไงดีอะเล่นบินกันทุกคน แตกครับแตกครับแตกอะ แตกนะครับทุกคนแตกเลย แตกไปดิครับ แตกไปดิครับแตกไปหนึ่งนะ ผมโอเคเลือก Desert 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 น้องดีมากนะน้อง โอเคน้องโอเคน้องโอเคมาก น้องดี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  แค่กำลังเล่นอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมกำลังอัดคลิปนะ โอ้โหทุกคน อัดตัวผมอีกอันเลย ครับดิ ตั้งไงวะดีครับทุกคนโอ้โหโทษทีนะครับทุกคนอัดตัวหน่อยนะ คือมันอยู่ใกล้เกินนะครับผมอัดตัวไม่เป็นนะอัดตัวไม่เป็นอัดตัวเป็นนั่นแหละแต่มันอยู่ใกล้เกินนะตัว โทษทีครับโทษที ขอโทษด้วยนะครับผมอัดตัวคืน ปุ๊บวิ่งทางซ้ายวิ่งทางซ้าย บนหนึ่งนะ เอาโดนไม่โดนโดนตัวใจสัส หัวนับโดนหัวนะ แตกนะน้อง เอาน้องเอาน้อง วิ่งเกือบเสร็จเลย น้องมันกากนะโอ้โหคน เจ็บไป7 คิวอะครับน้องๆ7 คิวอะครับ7 คิวอะครับน้องๆ7 คิวนะครับน้องๆน้องๆ7 คิวโอ้โห Barrett Barrett ปืนที่ผมไม่ชอบเลยนะ Barrett โอ้โห Barrett โอเคสวย ผมเล่นไม่เป็นนะ Barrett อะเล่นไม่ค่อยได้ ไอ พี่โอ จบครับ นี่ผมเป็นราชาตัวเลยนักสู้ ฆ่าไป8ตัวครับน้อง เต็มเกินไปปะ